จะไปดูไอ้เมฆหมอกเกอะ มานี่ฟูไง มาเรียกตั้งแต่เช้าจะให้พาไปหาพี่เมฆพี่หมอก เพราะเมื่อคืนนอนตัวเดียว ไอ้สองตัวหนีไปหาสาวไม่ยอมกลับบ้าน ไอ้ฟูก็ว้าวุ่นเลยทีเนี้ย วิ่งบอกกี้มั่งบอกพ่อมันมั่ง ให้ไปตามพี่เมฆพี่หมอกกลับบ้านหน่อย ฟูเหงา จริงๆ ก็วิ่งไปหาเขาตั้งแต่ต้าปล่อยออกจากกรงแล้ว แต่โดนเขาไล่มา เลยต้องมาฟ้องพ่อกับแม่ รู้เลยนะว่าพี่เมฆพี่หมอกอยู่ตรงไหนอะ แต่เข้าใกล้เขาไม่ได้ทุกคน กลัวเขาสวบหัว แต่ก็คุยกับพ่อมันไว้ตั้งแต่ตะคืนแล้วว่าถ้าเช้าเนี้ยไอ้เมฆไอ้หมอกไม่กลับบ้านก็จะไปตาม ก็ไปดูแหละว่ายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ก็ไอ้ฟูมันรู้ดี มาอ้อนให้ไปตามก่อนเนี่ยทุกคน ตอนแรกก็นึกว่าอยู่ตรงสะพานหลังบ้าน ก็เห็นไอ้ฟูมันวิ่งกลับมาจากทางนั้น ก็ไม่เจอ เลยนึกได้ว่ามันต้องไปอยู่ที่เก่าที่มันเคยไปติดสัดตอนนั้นแน่ๆ เลยทุกคน แล้วมันก็อยู่ที่เดิมข้างป่าอ้อยจริงๆ ด้วยทุกคน นอนกันเป็นฝูงเลย ไอ้เมฆไอ้หมอกเห็นก็รีบลุกมาหา แล้วมันก็วิ่งหนี อารมณ์แบบมาถูกได้ไงวะ เฮ้ย เดี๋ยวกลับมาก่อน ยังไม่ได้ด่าเลย <laughs> วิ่งไปก็ยังจะหันมามองอีกนะ เดี๋ยวไอ้เมฆ ทั้งเมฆทั้งหมอกเลย จริงๆ แล้วไอ้ฟูก็อยากไปนะทุกคน แต่โดนพ่อสกัดดาวรุ่งไว้ก่อน ไม่ได้ ไปไม่ได้ ขึ้นรถเลย แล้วดูถือมาดิ หู ไม้ยังใหญ่เลย น่ากลัวไม่ไหวแล้ว ฟูไปก็เขาไม่ได้หรอก ฟูสู้เขาไม่ได้ เดี๋ยวเขากัดเอา นึกๆ ก็สงสาร ดูมองตามพี่เมฆพี่หมอกสิทุกคน กี้เลยบอกให้พ่อมันลองปล่อยฟูไปสิ แล้วค่อยขี่ตามไปดู พอปล่อยเท่านั้นแหละวิ่งไปไม่คิดชีวิต แต่ก็ได้หยุดดูเขาแค่ตรงรั้วแหละ ไม่กล้าเข้าใกล้เขา ก็ข้างในรั้วไอ้หมอกก็อีกตัวยังแย่งเขี้ยวแย่งตัวเมียกันอยู่เลย จะให้ฟูเข้าไปยังไงก่อน ฟูก็กลัว พอพวกมันเห็นกี้เข้าใกล้มันก็พากันวิ่งหนีอีก แล้วตัวแรกที่เดินออกมานั่นแหละคือตัวเมีย ตามด้วยไอ้หมอกแล้วก็ไอ้เมฆ ยิ่งไอ้เมฆเนี่ยเหมือนเด็กโขงอะ ตัวใหญ่กว่าเขาเลยทุกคน ไอ้ฟูก็ได้แต่มองตามอย่างเดียว เข้าใกล้ก็กลัวเขากัด ไปเถอะฟูกลับบ้าน ปล่อยมันเลยไอ้เมฆไอ้หมอกอะ วันนี้ไม่ต้องกลับบ้าน ข้าวไม่ต้องกิน ยังนะ ยังจะหันมามองอีกไอ้เมฆ วันเนี้ยตัดแม่ตัดลูกกัน มีไอ้ฟูเป็นลูกตัวเดียวก็พอ แล้วดูสภาพไอ้หมอกหน้าตานี่ดูไม่ได้เลย นั่นเห็นมอเขาแยกเขี้ยวใส่อีกแก้ว ให้มันโดนกัดกันสิ จะไม่ช่วยเลย พอกลับถึงบ้านไอ้ฟูก็มาอ้อน เหงาแหละ พี่เมฆพี่หมอกไม่อยู่ แต่อยู่ก็ขู่เขา เออ มันยังไงเนี่ยฟู พอตอนเย็นใกล้จะมืดมันกลับมาทุกคน เปิดประตูห้องมา เอ้า ไอ้เมฆนอนอยู่หน้าห้อง แล้วสภาพนี่อิดโรยมาเลย ก็เมื่อคืนไม่ได้นอนทั้งคืนนะเนาะ ส่วนหมอกนั้น <laughs> โอ้ย ปากบวมมาเลยอะ จมูกหน้าตามีแต่ขี้ดิน ขาเจ็บอีกต่างหาก ควรสงสารหรือควรหัวเราะดีเนี่ยฮะ นั่นแหละบอกให้กลับไม่กลับกันนะ แต่สุดท้ายก็อดไม่ได้ทุกคน ก็ต้องหาข้าวหายาให้กินอีก หมดเรี่ยวหมดแรงถึงก็นอนกินข้าวกันนะทุกคน แล้ววันนี้กินข้าวอิ่มไปนอนเลยนะ จะจับขัง พ่อมันบอก